สำหรับบ้านดงยางเฮานี่เนาะครับ บ้านดงยางนี่ก็ตั้งอยู่อำเภอคำชะอีตำบลน้ำเที่ยงเนาะครับเป็นชนเผ่าญ้อ เป็นกลุ่ม อ่าชาติพันธุ์ชนเผ่าญ้อตามหลักตามอีหลีกะอพยพมาจากอ่าสปป.ลาวพู้นล่ะครับทีแรกตำอิดตำก่อก็ได้ แต่ว่าบ้านดงยางนี้น่ะ เพิ่นก็ มาทีแรกเพิ่นมาอยู่บ้านดงพูครับมาอยู่บ้านดงพูแล้วเพิ่นอพยพมาอยู่นี่ก็คือย้ายมาอยู่ไร่อยู่นาครับอยู่ไร่อยู่นาดอนนี้มันมีกกยางหลาย มีกกยางต้นยางต้นยางนานะครับกกยางหลายก็เลยฮ้องชื่อบ้านว่าบ้านดงยางครับผม บ้านดงยางก็เป็นชนเผ่าญ้อครับผม อันนี้เป็นชุด แต่งกายประจำชนเผ่าญ้อของไทบ้านดงยางเนาะครับเนาะก็สิมีผ้าถุงนี่ฮ้องว่าซิ่นนี่ซิ่นนี่ซิ่นเข็น เข็นนี่คำว่าซิ่นเข็นคือเข็นบักไม้หรือเข็นหางกระรอก ฝ้ายหางกระรอกนี่เป็นฝ้ายเข็นมือ ฝ้ายเข็นมือจากดอกฝ้ายที่เราเราปลูกเองแล้วก็มาทอเองอันนี้ฮ้องว่าซิ่นเข็นอันนี้เป็นซิ่นของไทญ้อบ้านดงยางและก็เสื้อนี่สิเป็นเสื้อมะกะแล่ง เสื้อก๊อม แล้วก็เย็บมือ แล้วก็มีผ้าสบายนี่เวลาเพิ่นไปวัดไปหยังเพิ่นก็สิห่มผ้าสบายนี่ ผ้าสบายนี่ลายหน่วย ลายหน่วยหรือลายลูกแก้วถ้าแม่นทั่วไปของลายลูกแก้วอันนี้เป็นลายผ้าห่มโบราณอันนี้เอามาเฮ็ดเป็นผ้าสบายคือผู้เฒ่าเพิ่นสิ ห่มสิตุ้มไปวัด เพื่อความสุภาพเรียบร้อยคือเสื้อนี่แบบนี้เลยครับผมอันนี้เป็นการแต่งกายของชนเผ่าญ้อบ้านดงยาง ส่วนผู้ชายผู้ชายเนาะครับเนาะผู้ชายนี่ก็เป็นคือนี่คือผมนี่แหละครับเป็นเสื้อเย็บมือครับข้อจีนข้อกลมเสื้อนี่ก็สิย้อมหมอย้อมหมอนี่คำว่าหมอนี่คือย้อมหมอข้ามน่ะนะครับส่วนกางเกงนี่ก็เป็นกางเกง เพิ่นสิฮ้องกางเกงขากบ กางเกงขากบนี่คือ อ่าคือกางเกงเล่หั้นแหละครับคือกางเกงเล่หั้นแหละครับแต่ว่าหั้นบ่แม่นเป็นเป็นผ้าสองชิ้นแล้วก็มีเชือกผูกครับผมตัวนี้เป็นชุดผู้ชาย บัดนี้ชุด แต่งกายประจำชนเผ่าญ้อแบบนี้ตัวนี้เป็นสมัยใหม่แบบประยุกต์ครับผมจะมีผ้าถุงเพื่อความสวยงามแล้วก็ผ้าทอมือแต่เราจะ เอาผ้าทอมือคือเก่าครับผมมาตัดเย็บเป็นรูปทรงแบบสมัยใหม่ให้มันเข้า กับทันสมัยดูดีสวยงามกว่าเก่าครับผมอันนี้เป็นชุดผู้หญิงครับชุดผู้หญิงปกติมีผ้าสบายผ้าเวียงบายคือเก่าหั่นละเสื้อก็ยังคงเป็นสีขาวคือเก่าแต่ว่าเพิ่มแขนขึ้นมาเพื่อความเรียบร้อยสุภาพเพื่อเฮาออกแดดออกหยังไปฟ้อนไปรำกะ สิได้บ่ฮ้อนนะครับถ้าโบราณจริงๆที่ผ่านมาก็คือเสื้อแขนกุด ตัวนี้สิเป็นชุดผู้ชายครับผม ผู้ชาย ผู้ชายนี่ก็สิปรับปรับตามยุคตามสมัยแบบวัยรุ่นใส่ได้เท่ๆไปเลยเป็นออกแบบเป็นเสื้อคลุมครับผมแต่เป็นผ้าผ้าทอของกลุ่มไทญ้อบ้านดงยางคือเก่าครับและก็ยังอนุรักษ์สืบสานการเย็บมือเย็บเสื้อด้วยมือแต่เปลี่ยนรูปแบบรูปทรงให้วัยรุ่นใส่ได้คนสมัยใหม่ใส่ได้ให้ร่วมสมัยขึ้นมาอีกนะครับผม ส่วนเสื้อคลุมตัวนี้เราก็ สามารถใส่กับกางเกงสแล็กธรรมดาหรือกับเสื้อยืดข้างในก็ได้ตัวนี้จะเป็นเสื้อเสื้อคลุมเป็นเสื้อคลุม ครับผมเป็นเสื้อคลุมแบบทรงแบบยูกะตะทรงญี่ปุ่นแต่ว่าเรามาปรับเป็นผ้าทอของเราเอง แล้วก็เย็บด้วยมือตัวนี้ วัยรุ่นคนสมัยใหม่ก็ใส่ได้ครับผม ใส่กับเสื้ออะไรก็ได้ พี่น้องท่านใดผ่านไปผ่านมาครับบ้านดงยางอำเภอคำชะอีกะเชิญแวะชมแวะชิมอาหารพื้นถิ่นกลุ่มทอผ้าฝ่ายทับมือ ซอยสนับสนุนกลุ่มทอผ้ามาเบิ่งวิถีชีวิตบ้านดงยางไทญ้อได้ครับผมสวัสดีครับ